สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาเล่นที่นานะคะ จะพามาดูนานะคะ มาดูนาเป็นเพื่อนกันค่ะ ปีนี้จะลองทำนาเป็นปีแรกนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะว่าทำนากี่ไร่ลงทุนเท่าไหร่ แล้วเราจะได้กำไรหรือว่าจะขาดทุนเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็ เป็นทางเข้านานะคะ ถ้า หน้าฝนก็มาไม่ได้นะคะ หน้าแล้งมาได้อยู่ นาข้างๆเขาก็หว่านแล้วนะคะ ก็เริ่มหว่านกันแล้ว เอ้ย ค่อยๆไป คนขับรถของเรา ทางก็จะแคบๆหน่อย ถึงนาเราหรือยัง
ยัง
ถนนนี้เขาทำใหม่นะเนี่ย ตอนนั้นไม่มีเนาะ
อืม
รถยนต์เข้าได้อยู่นะคะ หน้าแล้ง ที่เขาหว่านข้าวกันแล้ว แต่ยังไม่ถึงนาเรานะคะ นาเราอยู่สุดซอยพอดี
ต้อง
ตอนกลับเราถอยออกเหรอ
เอาไปดู
หรือว่ากลับรถ
ถอยตรงนี้ไม่ดูไม่มี
จอดตรงนี้ก็ได้พ่อ
อืม ถึงตรงนี้
ถึงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาดูนานะคะ มาเที่ยวนาด้วยกันค่ะ ไปไหนไม่ได้ยุคโควิดก็ต้องมาทุ่งนาค่ะ นี่คือทุ่งนาของเรา ตอนนี้เรากำลังมาดูนานะคะทุกคน เป็นนาของพ่อกับแม่นะคะ ก็ปีนี้จะลงทุนทำนาดูนะคะ ก็มาดูว่าเขตตรงไหนถึงตรงไหนจะให้เขามาไถนะคะ จะให้เขามาไถนา
ตรงนี้นะแม่เขานั่นเขาหวานเหรอ นาเรา นี่ยัง ไม่รู้นู่น
อันนี้คือตอนแรกปลูกมันสำปะหลังนะคะ แล้วก็ถอนไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์นี้จะให้เขามาไถแล้วก็หว่านนะคะ
ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ เราจะเริ่มเป็นเกษตรกรมือใหม่กันในปีนี้ปีแรกค่ะ ยังไงจะมารีวิวให้ชมเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ